ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ช่วงนี้สบายดีกันหรือเปล่านะครับ ในวันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับ กับใน แพทช์ สองจุดศูนย์ นะครับ อินาซึมะมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ย ผมหวังว่านะครับ ทุกคนจะสำรวจอินาซึมะกันไปเยอะแล้วแน่ๆเลยนะครับ อ่ะ ใครสำรวจไปเท่าไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงตัวของอาวุธคราฟใหม่นะครับ คือตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะกำลังสนใจกับสิ่งที่เรียกว่าแบบการสำรวจ map ใหม่ หรือว่าการปลดล็อก achievement การเปิดแผนที่ใหม่อะไรอย่างนี้ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้หลายคนกำลังมองข้ามไป ก็คืออาวุธคราฟนะครับ อาวุธคราฟใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากนะครับ คือเป็นอาวุธคราฟที่ทำดีไซน์อาวุธออกมาได้สวยมาก แล้วก็มีอาวุธบางชิ้นที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากนะครับ มันดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอาวุธคราฟพวกนั้นกันก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการทำเอ่อ quest เพื่อที่จะได้รับแปลน craft มาเนี่ย ผมขอไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมทำลงไปเนี่ย ผมอาจจะทำไม่ทันคนอื่นแล้ว ผมรู้สึกว่าไปดูคนอื่นดีกว่าเนาะ ผมจะมาแนะนำตรงทางด้านความสามารถไปใช้กับตัวอะไรยังไงได้นะครับ ผมจะพูดอย่างนี้เนาะ คือผมจะไม่พูดแล้วกันในเรื่องการที่ว่า เอ้ย หายังไงอะไรอย่างนี้นะ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันน่าจะทำกันเต็ม YouTube แหละนะ คุณแค่พิมพ์ไปว่าวิธีการหาอะไรเงี้ยครับ มันขึ้นได้เต็มอยู่แล้วนะครับผม ลองดูนะครับ ลองหากันดูได้ใน YouTube เนาะ มาเริ่มต้นกันด้วยดาบดีกว่านะครับ เพราะผมรู้สึกว่าอาวุธชิ้นนี้นี่หลายคนน่าจะแบบไงอะชอบนะ เออ ดาบคาตานะนะครับ อ่ะ มาดูที่ดาบก่อนนะครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยมีออฟลองเป็น Attack Percent นะครับ แล้วก็ความสามารถก็คือหลังจากที่เราใช้สกิลธาตุหรือสกิล E นะครับ เราเนี่ยจะได้รับ Accession นะครับ มันอ่านยังไงวะ Accession Seed ผมขอเรียกมันว่าลูกแก้วแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันเป็นลูกแก้วลอยๆอยู่เนาะ ผมเรียกมันว่าลูกแก้วเนาะ แล้วเข้าใจตรงกันนะครับ จะได้รับลูกแก้วมาหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้มากสุดเนี่ยหนึ่งครั้งทุกๆห้าวิ ก็คือมี cooldown อยู่ห้าวินะครับ โดยที่ลูกแก้วนี้เนี่ยจะอยู่คงอยู่เป็นเวลา สามสิบ วินาที และในเวลาเดียวกันนะครับ จะมีได้สูงสุด สาม อัน คือเราสามารถเก็บ stack ได้ สาม อันนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราเก็บลูกแก้วนี้ไว้นะครับ ก็คือเมื่อเรากดใช้ท่าไม้ตายนะครับผม จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เปลี่ยนลูกแก้วนี้ทั้งหมดนะที่เรามีอยู่นะครับ สมมติว่าคุณมีสอง มันก็จะหายไปหมดเลย คุณมีสามก็หายหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ภายในสองวิเนี่ย เจ้าตัวลูกแก้วนะครับ จะถูกเปลี่ยนนะครับ ให้กลายเป็นพลังงานให้กับตัวละครนะครับผม ก็คือหนึ่งลูกได้หกหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามลูกมันจะได้หกคูณสามเป็นสิบแปดหน่วย เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากนะครับ ซึ่งถามว่าแนะนำใช้กับตัวอะไร ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้กับหลายตัวมาก นะครับ มันสามารถใช้ได้กับตัวที่ต้องการฟื้นฟูพลังงาน แต่ไม่ต้องการเยอะขนาดนั้น อย่างเช่นกายะนะครับคายะหรือว่าจีนก็ใช้ได้เบนเน็ตก็ใช้ได้ นะครับอ่ะมันจะเหมาะกับพวกตัวที่ว่าไม่ได้ต้องการฟื้นฟูเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าตัวที่ต้องการฟื้นฟูเยอะขนาดนั้น อย่างพวกซิงชิวอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับดาบนะครับ ต่อไปครับดาบใหญ่ครับ ดาบใหญ่มีออฟลองนะครับอ่าเป็น Energy Recharge เนาะหรือว่าการฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็ความสามารถก็คือสร้างความเสียหายจาก skill ธาตุนะครับหรือกด E แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากที่เราใช้ท่า E หรือ skill ธาตุถูกเป้าหมาย จะสูญเสีย ulti สามหน่วยอ่าสูญเสียพลังงาน ulti สามหน่วย และหลังจากนั้นนะครับจะทำการฟื้นฟูพลังงาน สาม หน่วยในทุกๆ สอง วิ เป็นเวลา หก วินาที โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมากสูงสุด หนึ่ง ครั้งนะครับในทุก สิบ วิ และสามารถเกิดขึ้นได้แม้ตัวละครไม่อยู่ในสนาม หมายความว่ายังไง ก็คือเมื่อคุณกด skill ธาตุโดนศัตรูนะครับ พลังงาน ulti คุณจะหายไป สาม หน่วย จากนั้นเนี่ยจะฟื้นให้ทุกคุณ สาม หน่วยทุกๆ สอง วิ เป็นเวลา หก วิ ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้พลังงานคืนมา เก้า หน่วย อ่า เก้า หน่วย แต่ได้จริงๆแค่ หก นะ เพราะว่ามันเสียไปแล้วมันได้คืนมา สาม ไง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าใช้กับตัวอะไรดี ผมรู้สึกว่าใช้กับเปยโตได้ เปยโตเนี่ยใช้ได้นะครับ เอ่อ ตัวของ ซายู ผมไม่รู้ว่าซายูเนี่ย skill จะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้ skill เนาะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่นี้นะครับ อินาซึมะเพิ่งจะอัปเดตเนาะ แล้วก็เอ่อผมก็เลยมาอัดเลย แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่รู้ skill ของซายูเท่าไหร่ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ชงหวินก็ใช้ได้นะ ชงหวินสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดาบใหญ่เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของดาบใหญ่เนาะ ต่อไปครับหอกครับ หอกนะครับ อ่า ได้ออฟลองเป็นความชำนาญธาตุนะครับ หอกเนี่ยจะได้ออฟลองเป็นความชำนาญธาตุนะครับ แล้วก็ความสามารถเหมือนกับดาบใหญ่เลยนะครับ ความสามารถเดียวกันเลยก็คือ E แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ E โดนศัตรูเสียพลังงาน สาม หน่วย แล้วก็ฟื้นพลังงาน สาม หน่วยในทุก สอง วิเป็นเวลา หก วิ อ่ะ เหมือนกันเดะเลย ถามว่าใช้กับตัวอะไรได้ มีอยู่ สอง ตัวครับ โรซาเลียกับเซียงหลิงนะครับ ใช้ดีนะครับ โรซาเลียกับเซียงหลิงใช้ได้ หูเต่าผมมองว่าถ้าเราจะใช้อันเนี้ยผมมองว่าไปใช้ดากอนเบนดีกว่า อ่าเห็นไหมดากอนเบนดีกว่า หรือว่าเซียวก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว จงลี่ก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมมองว่า อ่ะ มีแค่โรซาเลียกับเซียงหลิงนี่แหละที่สามารถใช้หอกนี้ได้นะครับ เป็นหอกที่บวกชำนาญธาตุเนาะ เซียงหลิงใช้ได้ โรซาเลียใช้ได้นะครับ ก็เนาะ skill มันเหมือนกับดาบใหญ่เลยนะครับ ต่อไปครับมาดูกันที่ อ่าสื่อเวทนะครับสื่อเวทจะได้ออฟลองเป็น Energy Recharge อ่า เป็น Energy Recharge นะครับ แล้วก็มาดูความสามารถกัน ความสามารถคือหลังจากที่ตัวละครที่ถืออาวุธชิ้นนี้นะครับ ย้ำนะครับ ถืออาวุธชิ้นนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรก็ได้ที่มีธาตุไฟฟ้าไปเกี่ยวข้อง Overload ชาร์จไฟฟ้าหรือนำไฟฟ้ารวมหมด นะครับ ตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วเป็นธาตุชนิดเดียวกันกับที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้องเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วิ โดยโบนัสความเสียหายที่เกิดนี้จะซ้อนทับไม่ได้ อ่ะ ยังไง สมมติว่านะครับผมจะอธิบายง่ายๆ คุณให้อาวุธชิ้นนี้ลิซ่าถือนะครับ คุณให้ลิซ่าถือ แล้วคุณเอาโมนาออกมาตีนะครับ คุณเอาโมนาแปะธาตุน้ำไว้ แล้วคุณเอาลิซ่าไปช็อตทำเอาไฟฟ้าไปตีใส่ ผลสรุปคือโมนาจะได้ buff น้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็คือ จะทำให้ธาตุที่ชนิดเดียวกันกับที่เกิดปฏิกิริยาในครั้งนี้นะครับ จะได้รับโบนัสธาตุสูงสุดกับธาตุที่เกี่ยวข้อง สมมุติว่าแถวนั้นเนี่ย คุณมีสลามไฟอยู่ อ่า มีสลามไฟ แล้วคุณเอาลิซ่าที่ถืออาวุธชิ้นนี้ไปตี ทำให้เกิด overload ตัวละครของคุณในทีมนะครับ จะได้รับ buff โบนัสไฟครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ประมาณนี้ผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะ คืออธิบายไปก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่าถ้าไปลองใช้เองเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เนาะ มากันที่ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายคือธนูนะครับ เป็นธนูที่ผมบอกว่าดีมากเลยนะ ดีโคตรๆเลยครับ ไอ้ธนูเนี่ย ในออฟลองเป็น Attack Percent นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยคือการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีจะแรงขึ้นนะครับ โดยการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อตัวละคร Ultimate เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไง สมมติว่าในตอนนี้นะครับ ตอนที่ ulti คุณไม่เต็มร้อยเนี่ย การโจมตีปกติของคุณเนี่ยได้ สิบหก ใช่ไหม พอเต็มร้อยกลายเป็น สามสิบสอง อ่า การชาร์จโจมตีเนี่ยของคุณตอนที่ ulti ยังไม่เต็มคือ สิบสอง ใช่ไหม ulti เต็มก็คือ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าตัวไหนใช้ดี อืม การหวีใช้ได้นะครับ การหวีใช้ดีเลยเพราะว่ามีชาร์จยิง อ่า แถมชาร์จยิงด้วย แล้วก็มีโยอิมิยะ โยอิมิยะก็ใช้ได้นะครับ โยอิมิยะเนี่ยได้ตรงด้วยการโจมตีปกติเนาะ อ่า ชายก็ใช้ได้นะ ทาราเกลียเองก็ใช้ได้นะครับ อ่า เพราะว่ามันได้โจมตีปกติชาร์จโจมตีไง ถ้าใครเป็นสายฟรีอาวุธชิ้นนี้ใช้กับชายได้นะครับ ถามว่ามีตัวอะไรใช้ได้อีก แอมเบอร์ก็ใช้ได้นะครับ แอมเบอร์ก็ใช้ได้นะ เออ ใช้ได้หลายตัวนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวที่เป็นตัว damage หลักอะใช้ได้หมดเลยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรจากคลิปนี้ไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็รีบอธิบายเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ามานั่งฟังผมพูดเยอะๆเนี่ย ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะรำคาญนะครับ ผมก็เลยรีบพูดรีบไปเนาะ เพราะปกติผมก็เป็นคนพูดเร็วด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า เอ้ย ไออาวุธชิ้นเนี่ย ออฟลอมันคืออะไรอะ แล้วมันทำอะไรได้ มันใช้กับตัวไหนดี อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะว่าเอามาบอกกันนะครับว่าไอ้เจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมาใช้กับตัวอะไรดี แล้วมันใช้กับใครไปดียังไงนะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำคลิปรีวิวตัวละครของคาซึฮะด้วยเนาะ เพราะเพิ่งปั้นเสร็จนะครับ อ่ะ รอดูได้เลยนะสำหรับคาซึฮะนะครับ คือตู้หมดไปนานแล้วแต่ว่าเพิ่งปั้นเสร็จ ผมว่ารอกันได้เนาะนะไม่โกรธกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ bye ครับผม เจอกันใหม่ครับ bye ครับ